สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กิติยาค่ะ วันนี้เราจะมาเช็คดวงความรักนะคะ ชาวธาตุลมค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยลัคนาราศีกุมมิถุนตุลค่ะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2565 การดูแบบนี้นะคะ ก็เป็นการดูภาพรวม ก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะค่ะ ก่อนพบคำทำนายฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เราจะมาเริ่มกันนะคะที่ความรักของคนโสด หรือว่าคนที่มีคนคุยอยู่ค่ะแต่อาจยังไม่ชัดเจน Four of Cups <laughs> คุณอาจจะเป็นคนที่ช่างเลือกเหมือนกันนะคะช่างเลือกหรือเป็นคนที่อาจจะมีสเปคสูงค่ะเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยถูกใจใครง่ายๆ ค่ะมาด้วย Seven of Cups ค่ะแต่คุณก็เป็นคนมีเสน่ห์เนาะ เป็นคนมีเสน่ห์ค่ะมีคนมาให้เลือกแหละค่ะแต่ว่ามันเหมือน ตัวคุณเองก็ยังไม่รู้จะเลือกใครค่ะมันคนมีเสน่ห์เนาะค่ะ ก็ ยังมีคนเข้ามาให้เลือกก็ยังไม่รู้แบบยังไม่อยากจะหยุดที่ใครแต่ดูเท่าที่ดูนะคะถึงคุณเป็นคนโสดที่ดูค่อนข้างที่จะมีตัวเลือกมีสเปคค่ะ มีเสน่ห์แต่ดูก็น่าจะมีคนที่ คุณถูกใจอยู่เหมือนกันนะคะ มีถูกใจแหละอาจจะเป็นคนที่ ถูกใจแต่ดูเหมือนในความสัมพันธ์ค่ะอาจจะยังไม่ค่อยเขาเรียกว่ายังไม่ได้ผูกมัดหรือว่าผูกพันอะไรกันมากค่ะอาจจะเป็นความรู้สึกนะคะหรือว่าความสัมพันธ์ที่มันอาจจะแบบ เป็นคนคุยกันค่ะยังไม่ได้มาต้องเขาเรียกว่ากำหนดสถานะค่ะให้ชัดเจนว่า อยู่สถานะไหนเหมือนที่ก็ชอบคุยกันว่าก็คุยกันศึกษากันค่ะประมาณนั้นค่ะแต่ถือว่าคุณเป็น คนที่มีเสน่ห์นะคะเสน่ห์แต่ว่าที่คุณยังโสดค่ะก็มองว่าเพราะคุณน่ะค่ะที่เป็นคน ช่างเลือกค่ะมีสเปคค่ะ มีตัวเลือกให้เลือกบางคนก็อาจจะมีตัวเลือกให้เลือกเยอะค่ะไม่รู้จะเลือกใครอันนี้จริงๆนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยสเปคตัวเองเยอะเหลือเกินค่ะ เลยเหมือนก็โสดเพราะว่าความอาจจะ น่ะค่ะโสดบางคนเขาบอกเรื่องมากค่ะหรือโสดเพราะว่าเรื่องเยอะมีคนมาให้เลือก Star Page of Wands Five of Wands โอ้ Ace of Cups Knight of Pentacles ค่ะ ลักษณะนะคะ จริงคุณเป็นคนโสดที่เชื่อละค่ะ เป็นคนมีเสน่ห์ค่ะ เป็นคนที่มีคนเข้ามาให้เลือกเยอะค่ะ แต่ดูแล้วเหมือนตัวคุณอาจจะเป็นคนที่ช่างเลือกค่ะ ไม่ถูกใจใครง่ายๆค่ะ คุณเป็นคนที่โดดเด่นอยู่นะคะ เป็นคนที่โดดเด่นค่ะ เป็นคนโดดเด่นหน้าตาดี แต่บางทีคุณอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่า บางทีก็ชอบเก็บตัวค่ะ เป็นคนชอบเก็บตัว เป็นคนที่อาจจะไม่ชอบสังคม ชอบอยู่บ้านค่ะ ชอบแต่งตัวสวยๆ หรือว่าชอบทำบ้านจัดบ้านค่ะ แต่ว่าคุณมีเสน่ห์แน่ค่ะ มีเสน่ห์ลักษณะของคุณนะคะ คุณเองอาจจะเป็นคนที่เหมือนมี ข้อแม้ในเรื่องของความรักค่ะ หรือบางทีมีคนเข้ามาชอบคุณค่ะ คุณก็อาจจะแบบ ตั้งกฎเกณฑ์ ตั้งกฎเกณฑ์อะไรไว้ หรือบางคนอาจจะมีคนเข้ามา แต่บางทีคนรอบข้างค่ะ หรือว่า มีผู้ใหญ่อะไรบางคนอย่างเงี้ยไม่เห็นด้วยค่ะ บางคนก็ดูแล้วอะค่ะ ก็ชีวิต ก็ยังไม่ค่อยสนใจเรื่องบางคนก็อาจจะยังไม่ค่อยสนใจเรื่องความรัก อาจจะมุ่งไปในเรื่องของบางคนถ้ายังเรียนค่ะ หรือว่าการงานค่ะ ก็ยังมุ่งไปในเรื่องของการเรียนหรือการงานค่ะ อยากเหมือนสร้างฐานะสร้างตัวตนค่ะ มีทั้ง Knight of Pentacles King of Pentacles ค่ะ แสดงว่า มุ่งมั่นขยันหาเงินอยากมีเงินอยากสร้างฐานะค่ะ เป็นคนที่ อยากมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินค่ะ เลยดูแล้วเนี่ย ก็เหมือนรักอิสระด้วยเหมือนกันค่ะ หรืออาจจะมีคนคุยแต่ คุยอยู่เนี่ย คุณก็ยังเป็นการคุยที่ เหมือนยัง ไม่ได้ชัดเจนในความสัมพันธ์นะคุณเป็นคนที่น่ารักนะคะ เป็นคนอัธยาศัยดีค่ะ เป็นคนกันเองมีเสน่ห์มีความเป็นคนกันเอง เป็นคนเรียบง่าย เหมือนใครอ่ะเข้ามาคุยด้วยก็มักจะถูกใจคุณ บางคนเนี่ยเห็นคุณแล้วก็รู้สึกถูกใจค่ะ แต่เนาะที่เป็นโสดอะค่ะ มันก็เป็นเพราะว่าดูแล้วลักษณะมันเกิดจากตัวคุณเองค่ะ มันเกิดจากตัวคุณแล้วล่ะค่ะ ที่ ยังเลือก ยังไม่ถูกใจใครง่ายๆค่ะ ยัง มีบางคนเป็นคนที่ชอบ อะไรคะ ชอบอิสระค่ะ หรือว่าการที่ไม่ชอบผูกมัดใครค่ะ บางคนชอบนี่ก็ชอบเหมือนชอบอยู่บ้านโลกส่วนตัวค่ะ เลยก็ยังดูแล้ว ยังไม่ถูกใจใคร แต่เชื่อว่ามีคนเข้ามาแน่ เพราะว่าคุณนะใครเห็นบางทีเห็นแต่แรกนะคะ เขาก็มักจะรู้สึกถูกใจคุณค่ะ คุณนะคุยกับใครเข้ากับใครก็ได้ค่ะ Death The World Queen of Pentacles Temperance Queen of Wands Death แต่ Death นี่บางคนนะคะ ก็อาจจะเป็นคนโสดที่เคยเหมือน มีปัญหาอะไรในเรื่องความรัก แล้วก็จบเกี่ยวกับเรื่องของความรักค่ะ ช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่ เหมือนเคยปิดตายในเรื่องของความรัก แต่เท่าที่ดูแล้วนะคะ ก็ไม่นานแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะมีคนเข้ามาค่ะ หรือบางทีตัวคุณเองอะ เหมือนความที่คุณอาจจะ ตั้งเขาเรียกว่าอะไรคะตั้งการ์ดเหมือนกันบางคนนะค่ะ คุณเองอาจจะเป็นคนไม่บางทีไม่ยังไม่ค่อยเปิดใจอะไรใครค่ะ แต่ชีวิตของคุณนะคะ พูดถึงอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเหมือนสมบูรณ์ค่ะ สมบูรณ์ก็หมายถึงว่าชีวิตของคุณอ่ะ ดูแล้วก็เป็นคนที่ น่าจะ มีทุกอย่างนะคะที่รู้สึกว่าไม่ได้เดือดร้อนอะไรค่ะ มีเงินค่ะ มีเงิน แล้วก็เหมือนมีหน้าที่การงานดีค่ะ มีหน้าที่การงานดี มีลักษณะที่มีความมั่นคงในชีวิตค่ะ เพราะฉะนั้น คุณเองบางครั้งคุณเองก็อาจจะแบบก็มีเหมือนกันนะคะ ที่บางครั้งก็รู้สึกว่าก็อยากจะมีใครสักคนหนึ่งค่ะ แต่บางครั้งก็เหมือนยัง ไม่อยากมีค่ะ มันเหมือนมันก็ยังมีความบางครั้งค่ะ ยังมีความระแวง หรือไม่ค่อยไว้ใจคนที่เข้ามาด้วยเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่คุณโสดเนี่ยค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่มีใครค่ะ แต่เป็นเพราะว่าโสดเป็นเพราะว่าตัวคุณเองค่ะ อาจจะนั่นแหละค่ะ มีทั้งเคยจบเรื่องความรักหรือคุณเป็นคน มีเสน่ห์แต่ตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่ มีตัวเลือกค่ะ เป็นคนที่ช่างเลือกค่ะ เพราะฉะนั้นคุณน่าจะเป็นคนโสดที่เขาเรียกว่า เต็มใจยอมรับความเป็นโสดค่ะ แต่ถ้าคุณเปิดใจนะคะ คุณหรือว่า คุณลดสเปคอะไรลงเนี่ย เชื่อว่า คุณไม่โสดแน่นอน แต่มันก็อยู่ที่เราอะนะคะค่ะ ว่าเราจะเลือกแบบไหนค่ะ ถ้าเราคิดว่า โสดแล้วเรามีความสุขค่ะ โสดแล้วเรามีเงินมีทองมีฐานะค่ะ ก็เราก็เลือกอย่างนั้นค่ะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่า ความบางทีความรักมันก็ไม่ได้ต้องการความ perfect หรือว่าความสมบูรณ์แบบค่ะ ถ้าคุณจะยอม ถ้าคุณคิดว่าบางครั้งคุณเหงาหรืออยากจะมีคนที่อยู่เคียงข้าง คุณก็อาจจะต้องเหมือนลดสเปคค่ะ หรือว่าลดความมาตรฐานอะไรในตัวของคุณลงบ้างค่ะ ซึ่งว่าถ้าคุณลดลงตรงเนี้ย คุณจะ มีแฟนแน่ๆ มันแต่มันก็อยู่ที่ตัวคุณนะคะค่ะ ทีนี้มาดูไพ่ Lovers Oracle นะคะ ไพ่จะบอกอะไร ค่ะ เขาบอกว่า look deep within your heart ค่ะ เนาะมองเข้าไปลึกนะคะในหัวใจภายในหัวใจของคุณแล้วคุณจะรู้สึกว่าความรักของฉันค่ะความรักของฉันเพื่อคุณนั้นมันแบบ มันลึกยิ่งกว่ามหาสมุทรนะอาจจะเป็นเขาเรียกว่าไงคะมันเหมือนการที่ เวลาที่มีใครเข้ามาแล้ว คุณจะเปิดใจตัวเองค่ะคุณจะรู้สึกว่าความรักมันแบบมีค่ามากหรือมันลึกซึ้งมากค่ะคุณมีพลังนะคะหรือเหมือนเขาเรียกว่ามีอำนาจอยู่ในมืออำนาจของความเป็นโสดนะ คุณจะรู้โดยสัญชาตญาณนะคะ ว่าอะไรที่มันเหมาะสมกับคุณถูกกับคุณนะคุณก็จะมีอำนาจที่จะพูดว่า จะเซโนค่ะหรือว่าจะเดินออกไปเมื่อไหร่ก็ได้ก็แสดงว่าเหมือนคุณมีอำนาจของ ความเป็นโสดค่ะ ทีนี้มาดูไพ่ Romance Angel นะคะ ให้จะบอกอะไร Playfulness Wedding <laughs> ช่างเลือกเลยเนาะค่ะแต่ก็ยังมีเนาะ มีคนเข้ามา ค่ะ ไพ่นะคะก็จะบอกว่าบางที การที่เราจะให้ก็เหมือนคล้ายๆอย่างเงี้ยค่ะ ความรักเนาะ อยากจะให้มันเหมือนคนเราอะค่ะต้องปลดปล่อยอารมณ์ตัวเองให้มีความรู้สึกเหมือนแต่วัยเด็กชีวิตที่เรารู้สึกบริสุทธิ์ค่ะเพราะความรักบางทีมันก็เป็นเรื่องความบริสุทธิ์ค่ะ เวดดิ้งคนโสดบางคนนะคะถ้าคุณเหมือน เขาเรียกว่าลด สเปคหรือลดอะไรลงนะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอรักที่ถึงขั้นเหมือนอาจจะลงเอยได้นะคะแต่ความรักครั้งนี้บางคนนะคะก็บอกว่าอาจจะมีในปัจจัยในเรื่องของศาสนาค่ะซึ่งก็หมายถึงว่าอาจจะ เป็นในเรื่องของ ความแตกต่างกันในเรื่องของเชื้อชาติก็ได้นะคะค่ะมีความแตกต่างกัน มันมีอะไรที่อาจจะมีเข้ามาเป็นอิทธิพลต่อความรักของคุณได้เหมือนกันค่ะก็จบนะคะสำหรับคนโสดค่ะชาวธาตุลม ค่ะขอให้มีความสุขในความรักหรือมีความสุขกับการที่เป็นอยู่นะคะเพราะว่าดูแล้วคุณมีเสน่ห์ค่ะ ค่ะมาต่อกันนะคะสำหรับคนที่มีคู่หรือว่ามีแฟนแล้วค่ะความรักของชาวธาตุลม ค่ะ Ace of Wands Page of Pentacles Nine of Swords Wheel of Fortune The Chariot Queen of Swords นะคะ <coughs> Seven of Swords Three of Swords โอ้ มากันในนี้ค่ะ The Magician Two of Wands ค่ะ ความรักของคนที่มีคู่หรือว่ามีแฟนแล้วนะคะสำหรับชาวธาตุลมค่ะดูแล้วเอาสิ่งที่ต้องระวังนะคะเพราะดูแล้วดาบขึ้นเยอะนะ ต้องระวังค่ะอาจจะมีเรื่องของ ยิ่ง Seven of Swords อยู่กับ Three of Swords นะค่ะต้องระวังมีปากเสียงมีความไม่เข้าใจกันหรืออาจจะต้องระวังเรื่องของบุคคลที่สามนะ ตัวคุณระวังค่ะอาจจะต้องมีเรื่องคิดมากกังวลในความสัมพันธ์ อาจจะมีใครที่รู้สึกแบบ ระวังมีปัญหากันค่ะมีปัญหากันในเรื่องของ คำพูดด้วยค่ะหรือบางครั้ง อาจจะมีเรื่องของการไม่เข้าใจกันค่ะในเรื่องของความไม่เข้าใจเลยเกิดมีปากเสียงมีเรื่องของการ อาจจะหึงหวงหรือมีรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่ง ทำตัวอะไรแปลกๆประมาณนั้นค่ะก็ต้องระวังนะคะเพราะว่ามันเป็นการอย่างถือดาบนี้มันเหมือนกันถือดาบรอค่ะ ระวังในเรื่องของการตัดสินใจอะไรที่มันรู้สึกว่าฉันต้องเด็ดขาดค่ะ แต่เท่าที่ดูนะคะ คุณเองกับเขาเนี่ย กับแฟนคนรักเนี่ยอาจจะมีงานอะไรที่ทำร่วมกันอยู่นะค่ะยังมีงานอะไรที่ทำร่วมกันอยู่ค่ะบางคู่ค่ะอาจจะมีการเริ่มต้นงานอะไรด้วยกันมีเริ่มต้นงานทำธุรกิจนะคะที่จะเริ่มจากเล็กๆแล้วค่อยเริ่มไปแบบ เติบโตไป มันเหมือนจะมีการเริ่มต้นมีการ เริ่มต้นในเรื่องงานเรื่องของธุรกิจค่ะแต่ก็นี่แหละค่ะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันอยู่นะหรือคนที่มี ครอบครัวแล้วค่ะปรารถนามีบุตรก็มีเกณฑ์จะได้บุตรได้นะคะค่ะช่วงนี้พูดถึงว่า สิ่งที่ต้องระวังค่ะก็คือในเรื่องของปัญหาปากเสียงความไม่เข้าใจหรือระวังเรื่องบุคคลที่สามค่ะ แต่ก็มีนะคะบางคู่อาจจะเป็นช่วงที่ เหมือน มีทั้งเดินทางไปด้วยกันหรือว่าจะอยู่ห่างกันค่ะไม่ค่อยได้เจอกันนะมันอาจจะเป็นคู่หรือว่าคนรักนะเขาอาจจะต้องมีการเดินทางอะไรบ่อยๆค่ะไม่ค่อยได้อยู่กับที่มันเลยทำให้รู้สึกว่า อาจจะเลยทำให้เกิดมีปัญหาขึ้นได้ค่ะ แต่ดูแล้วมันเขาเรียกว่า มันก็อาจจะมีการมีสิ่งดีๆอะไรเข้ามานะคะที่ทำให้เหมือน จากที่มีปัญหากันอยู่ค่ะอาจจะมีการเหมือนเขาเรียกว่า เกิดทำให้มันจากสิ่งที่มันร้ายมันอาจจะกลายเป็นดีได้เพราะว่าดูแล้วยังไงคุณสองคนนะคะมันก็เหมือนยังต้องอยู่ด้วยกันเนาะยังต้องอยู่ด้วยกันยังเป็นเหมือน เป็นเหมือนเป็นคู่เป็นทั้งดูลักษณะ ค่ะอาจจะเป็นแบบ คู่ที่อาจจะต้องมีธุรกิจหรือมีงานหรือมีอะไรที่ทำด้วยกันค่ะมันเหมือนก็ยังต้องอยู่กันด้วยกันช่วยเหลือกันดูแลกันค่ะแต่ก็ต้องระวังในสิ่งนี้นะคะเราดูดวงไว้ก็เพื่อที่เป็นการ ชี้แนะแนวทางค่ะหรือเป็นการเตือนเรานะคะว่าเราจะต้องระวังอะไรค่ะเราก็รู้แล้วนะคะเหมือนเรารู้แล้วเราก็รู้ดวงก่อนค่ะรู้เพื่อให้เราอยู่เหนือดวงค่ะก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังนะคะ แล้วจะมีอะไรต่อ Three of Pentacles Knight of Wands Tower ต้องระวังนะคะ Nine of Cups Knight of Cups ค่ะลักษณะเหมือนตัว คุณกับคนรักนะคะมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องมีเกณฑ์ที่เหมือนเรื่องของการที่จะมีทำธุรกิจนะคะหรือร่วมมือกันอะไรในเรื่องของการทำธุรกิจหรือการเริ่มต้นอะไรบางอย่างค่ะแต่ดูเหมือนต้องระวังนะคะสิ่งที่ต้องระวังที่เตือนไปแล้วค่ะเพราะว่าเนี่ยมัน มีทั้งดาบมารออยู่ค่ะมีเรื่องของ Tower ค่ะบางครั้งอาจจะเป็นเรื่องราวอะไรที่มันแบบ เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันค่ะหรือระวังเรื่องของการแบบ คิดจะเลิกราค่ะถ้าบางคนบางคู่นะคะเราเพราะว่า ในชาว ธาตุลมมันก็มีหลายบุคคลมาเริ่มไม่เจาะจงในตัวใครแต่ว่าถ้าใครมีปัญหาค่ะก็ต้องระวังค่ะระวังเป็นการเตือนเอาไว้นะคะ เราดูแล้วเหมือนความรัก มันจะเป็นความรักที่ มันขี่ม้าออกจากกันอยู่ค่ะ มันอีกฝ่ายหนึ่งก็จะไป ในเรื่องของงานฝ่ายหนึ่งก็จะไปในเรื่องของ ส่วนตัวค่ะเพราะดูแล้วบางคนน่ะมันเหมือน แต่บางคนบางคู่นะคะในเรื่องของความรัก มันเหมือนยังมีความ เขาเรียกว่าอะไรคะมันยังมีเสน่ห์ค่ะมีเสน่ห์ในเรื่องของความรักอยู่ค่ะเนี่ย Nine of Cups แล้วก็ Knight of Cups คนบางคู่บางทีคนรักยังมีเสน่ห์อยู่บางทีเขาอาจจะยัง เหมือน ยังไปไหนก็อาจจะมีเสน่ห์ไปที่นั่นเพราะฉะนั้นมันเลยก็อาจจะต้องระวังที่จะมีปัญหาเกิดขึ้นค่ะเราก็ระวังเอาไว้แล้วกันนะคะ นี้มาดูไพ่ Lovers Oracle ค่ะ มีไพ่มีอะไรจะบอกนะคะ หรือคำแนะนำอะไรจากไพ่ Forgiveness นะคะ เขาบอกว่า หยุดนะคะอย่าไปโฟกัสอะไรกับในพลังงานของคุณในอดีตนะเพราะว่าชีวิตเราคนเราอ่ะมันมีค่ามากกว่าที่จะไปเสียเวลากับในอดีตค่ะคุณสามารถที่จะสร้างสรรค์นะคะ ด้วยความจริงอะไรของคุณที่คุณคิดฝันแล้วก็เหมือน ฝันหรือเป็นสิ่งที่คุณ คาดการณ์เพราะฉะนั้น keyword มันก็คือการเหมือนการให้อภัยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าดูจากไพ่แล้วอะถ้ามีปัญหาอะไรกันก็ให้อภัยกันค่ะอย่าไปเสียเวลาเขาบอกอย่าไปเสียเวลาเนาะค่ะกับสิ่งที่มันแบบมันเสียเวลากับสิ่งที่มันไม่มีประโยชน์กันในอดีตค่ะ ลึกภายในหัวใจของคุณนะคะคุณรู้ดีนะรู้คำตอบค่ะว่า ทำอะไรที่มันรู้สึกว่ามันถูกต้องค่ะ อันนี้มาดูไพ่ Romance Angel นะคะ สรุปให้อีก3ใบ Passion Flirt Express your love ก็อย่างที่ว่านะคะ ลักษณะไพ่ถ้าไพ่ทาโร่บอกว่ามีปัญหาค่ะแต่ไพ่Lovers Oracle ก็จะบอกเหมือนบอกแนวทางเนาะค่ะบอกแนวทางหรือบอกความคิดของคุณว่าคุณควรจะทำยังไงค่ะแต่ไพ่Romance Angel ก็จะบอกนะคะว่าที่จริงแล้วอะค่ะเหมือนตัวคุณกับเขาอะก็ยังมี passion ต่อกันค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ มันยังมีความหลงไหลค่ะมันยังมีความรักให้แก่กันอยู่ค่ะอาจจะต้องหมั่นบริหารเสน่ห์นะคะให้กับคนรักนะคะไม่ใช่ให้กับคนอื่นค่ะการ flirt เนาะค่ะแสดงความรักนะคะแสดงความรักเหมือนเราคนเรารักกันก็แสดงความรักออกมาเพื่อให้ความสัมพันธ์มันเดินหน้าและเหมือนทำให้ ความรักนี่มันรู้สึก เป็นความรักที่อบอุ่นแล้วก็สมบูรณ์แบบค่ะก็ฝากไว้นะคะสำหรับคนที่มีคู่หรือมีแฟนแล้วชาวธาตุลมมีปัญหาอะไรนะคะก็ ค่อยๆนะคะค่อยๆคิดหรือว่า พยายามนะคะใช้สิ่งที่เรารู้สึกว่า ไพ่จะแนะนำอะไรค่ะถ้ามีปัญหาอะไรกันเราควรจะต้องทำอย่างไรค่ะซึ่งคุณสองคนก็จะรู้ดีที่สุดค่ะก็ขอให้ถ้ามีปัญหาอะไรนะคะคู่ไหนถ้ามีปัญหาอะไรก็ขอให้คุยกันแก้ปัญหาให้มันผ่านพ้นไปได้นะคะจบนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะถ้าชอบฝากกดติดตามแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ